ในวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่อัป patch ใหม่นั่นเองนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นั่นก็คือ Rune S ดาวแบบใหม่นั่นเองครับเพื่อนๆ คือตอนนี้เนี่ยซันมี Rune S ดาวที่เก็บไว้เนี่ยคือ 16 เม็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่าว่า เฮ้ยมันสุ่มยากหรือเปล่านะครับ การที่จะได้ rune ใหม่เนี่ยนะครับ ได้มาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับซันเล่น knight พ่นนะ ก็เลยไม่รู้ว่าที่ซันสุ่มมาเนี่ยมันมี rune ใหม่หรือเปล่านะครับยังไงเพื่อนๆฝากดูแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เดี๋ยวสุ่มทั้ง 16 เม็ดนะครับ คือ ไม่มี knight นะครับ คือ <laughs> ไม่มี knight นะเพื่อนๆ อันนี้ป่ะไม่ใช่นะครับ นี่ rune อันเก่า อันนี้ครับ เป็น rune ใหม่ของ knight พ่นนะที่ซันอยากได้ อันนี้ก็เป็นโหเพิ่มธาตุ dark เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลอง มาผสมเลยดีกว่าว่ามันจะผสมได้ง่ายไหมนะฮะ เอา rune ที่สุ่มมาเมื่อกี้แหละนะครับ ไม่รู้หรอกว่า มันมี rune ใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่าซันไม่ค่อยเล่นอาชีพอื่นไงก็สุ่มๆไปแล้วกันเนาะ ไม่ใช้ของอะไรบ้างปืนไม่ใช้นะครับ เพราะว่าไม่เล่นนะ อันนี้ก็ไม่เล่นนะครับ อันไหนอีก อันนี้ก็ไม่เล่นครบ5เม็ดละสุ่มเลยนะครับ เฮ้ย เพื่อนๆ rune ใหม่อะ ติดดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวเปลี่ยน rune เก่ากัน เฮ้ย นี่ rune อะไรวะ เอ้า โอ้ไม่มีแถว3นะเพื่อนๆนะ แต่ได้อย่างน้อยก็ได้แถว1แถว2แล้วก็ติดดาวมานะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ยังโอเคยังพอรับได้นะครับ เดี๋ยวไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ เพื่อลองนะฮะ ว่ามันจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะฮะ มาแล้วครับพอนเทล่าของที่ซันใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นหอกคาโฮบวก10นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นอาวุธโบราณธรรมดานะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนการ์ดนะ ขอแบบเดิมๆก่อนนะครับ ยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนการ์ดอะไรมากนะฮะ เพราะมันต้องใช้การ์ดพ่นไฟการ์ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เป็นไร อันนี้คือ rune ที่ซันใช้นะครับ ก็จะมี rune ประมาณนี้นะฮะ นี่ rune 2ดาวนะครับ แล้วก็ stat นะครับ stat ก็ประมาณนี้ครับที่อัพ กลางๆครับ ถือว่าเป็น knight พ่นกลางๆนะ ไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ แต่ก็พอวอสนุกนะฮะ ลอง buff นะครับ ลองพ่นนะฮะ มา12แล้วครับ13แล้ว14 15 15 15.5เองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวลองแปลงร่างก่อนนะว่ามันจะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพ่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราใส่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับเป็นตัวนี้ครับฉันใช้ตัวนี้นะเวลา วอลนะครับมาแปลงร่าง buff ให้พร้อมนะครับมา 17.5 นะเพื่อนๆ 17.6 อ๋อ 17.6 นะครับก็คือน่าจะเป็น damage ประมาณนี้นะ นะฮะของ rune นี้นะครับเดี๋ยวลองเอาออกดูนะว่าของเดิมมันเท่าไหร่นะครับ14 14นะฮะเดี๋ยวลองแปลงร่างดูนะครับ นะฮะทั้งชีวิต โอเค damage ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่ม rune ใหม่ได้กันนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ